ตอนนี้ผ่านมาเกินกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด เจ็ดจุดแปด ขึ้น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีใกล้กับพรมแดนของซีเรียครับ ซึ่งณขณะนี้ทีมกู้ภัยจากนานาชาติทยอยเดินทางไปถึงที่ประเทศตุรกีแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนของไทยเองก็มีการเตรียมความพร้อมชุดยูซ่าไทยแลนด์เอาไว้เรียบร้อย เนื่องจากณขณะนี้ทั้งตุรกีกับซีเรีย มีการร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศที่อยู่ใกล้เคียง และประเทศเชี่ยวชาญสูงก่อนนะครับ นี่คือภาพของทีมค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองนะครับ ชื่อย่อก็คือยูซ่าไทยแลนด์ครับ ซึ่งทางคุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเปิดเผยว่า ทีมยูซ่าไทยแลนด์เตรียมพร้อมที่จะเข้าพื้นที่แผ่นดินไหว ทั้งตุรกีและซีเรียแล้ว แต่ยังอยู่ระหว่างรอคำสั่งครับ ซึ่งทีมทีมนี้จะประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ในปฏิบัติการสำคัญหลายครั้ง เช่นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เมียนมา รวมทั้งมีเครื่องมือค้นหาช่วยชีวิต กลุ่มแพทย์จากกรุงเทพมหานคร และสุนัขกู้ภัยแห่งชาติหรือเคนาย ร่วมอยู่ในทีมด้วย รวมเจ้าหน้าที่ประมาณ สองร้อย กว่าคนครับ โดยเบื้องต้นแผ่นดินไหวครั้งนี้ ท่านนายกได้แสดงความเสียใจและห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับผลกระทบ ที่ต้องการความช่วยเหลือทั้งด้านการกู้ภัยและด้านมนุษยธรรม ซึ่งทีมเฉพาะกิจของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมลงพื้นที่ได้ในทุกสภาพอากาศ แต่ในตอนนี้ทางตุรกีและซีเรียได้ร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศข้างเคียง และประเทศเชี่ยวชาญสูงก่อนครับ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือ สาม ส่วน คือศูนย์ติดตามสถานการณ์เพื่อรายงานกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประสานงาน การรับบริจาค เบื้องต้นได้มีการส่งเงินช่วยเหลือประมาณ สอง ล้านบาท และกองส่งเสริมและป้องกันสาธารณภัยรอณที่ตั้ง เพื่อเตรียมเข้าพื้นที่ครับ อีกด้านหนึ่งครับ จะพาไปดูชุดกู้ภัย USAID DART นะครับ ทีมรับมือภัยพิบัติแห่งสหรัฐ ซึ่งได้มีการขึ้นเครื่องบิน ซี สิบเจ็ด Globemaster III มุ่งหน้าสู่ตุรกีแล้ว โดยกองทัพอากาศสหรัฐได้ขนเสบียงอาหารจำนวนมากขึ้นเครื่องลำนี้มาด้วย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยใช้ฝูงบินท่าเรือทางอากาศ Aerial Port Squadron ครับ ในการขนเสบียง ซึ่งฝูงบินนี้เป็นฝูงบินระดับแนวหน้าที่สหรัฐใช้ในภารกิจสำคัญมากมาย ทั้งด้านการสู้รบ สงครามโลก การต่อต้านการก่อการร้าย หรือการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับประชาคมโลกนะครับ ขณะเดียวกันก็มีภาพจากด้านในของเครื่องบิน ซี สิบเจ็ด Globemaster สาม ที่ว่านี้ครับ เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่หลายร้อยนาย พร้อมอุปกรณ์สิ่งของจำเป็นเต็มลำ ซึ่งหัวหน้าชุดกู้ภัยเขาบอกว่า สหรัฐอเมริกามีความมุ่งมั่น ที่จะสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือและการฟื้นฟูจากแผ่นดินไหวครั้งนี้อย่างเร่งด่วน โดยตั้งทีมรับมือภัยพิบัติที่เรียกกันว่าทีม DART เพื่อลงพื้นที่และปฏิบัติการช่วยเหลือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งนี้ซึ่งบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบศตวรรษของภูมิภาคนี้เลยนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีภาพของชุดกู้ภัยชาวเกาหลีใต้ครับที่ออกเดินทางไปยังตุรกีแล้วเช่นกันประกอบด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และทหารมากกว่าหนึ่งร้อยสิบนายจะถูกส่งไปยังพื้นที่เพื่อสนับสนุนการค้นหาและกู้ภัยตามคำสั่งของยุนซอกยอนผู้นำของเกาหลีใต้ซึ่งได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียใหญ่ครั้งนี้โดยระบุว่าตุรกีคือมิตรประเทศที่สำคัญของเกาหลีใต้เสมอมา นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ยืนยันด้วยว่าได้เตรียมเสนอให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินมูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐกับตุรกีด้วย ขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศ เอ พี ก็รายงานครับว่าขณะนี้มีทีมค้นหาจากมากกว่า ยี่สิบ ประเทศเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของตุรกีลงพื้นที่ไปแล้วกว่า สองหมื่นสี่พัน คนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับคุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ